ตอนแรกเข้าไปอะมันมีความรู้สึกเหมือนแบบมันมีความกังวล
อือฮึ
แล้วก็เหมือนแบบตรงเนี้ยมันมีความจี๊ดๆอยู่ตรงหัวใจค่ะ
หัวใจค่ะ
ใช่ พอตอนนี้รู้สึกโล่งเบาแล้วก็อาการตรงนี้มันไม่มีค่ะ
อืมโอเค
หายไปเลย ค่ะ ตอนเริ่มมันก็มีเหมือนแบบเหมือนมีความคิดหรือมีอะไรที่มาแบบแทรกเราเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบ
อือฮึ
โค้ชทำกระบวนการ healing ไปเราจูนไปด้วยอ่ะมันตอนนี้มันคือเบาแล้วก็โล่ง ตอนแรกเราก็เหมือนแบบไม่มั่นใจ รู้สึกเหมือนแบบตัวเอง เหมือนเราไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็เหมือนแบบคอยไปกดมันไว้พอเราก็ฝึกเราก็พยายามที่ต้องใช้ความพยายามแบบพูดกับตัวเองแต่เรารู้ว่าลึกๆของเราอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
มันยังมีความรู้สึกที่เราฝังมันไว้ ใช่แล้วพอแบบโค้ชจูนมันก็แบบ เขาให้เข้าไปแบบเหมือนแบบไปหาเด็กคนนั้นน่ะแล้วเราก็รู้สึกเหมือนแบบ รักเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาแล้วมันก็เหมือนแบบความรู้สึกมันต่างกันจากตอนแรกมากๆ
อืม แล้วพอ
<laughs> มันร้องมันสั่นสะเทือนร้องไห้แล้วก็แบบขอโทษเขาอ่ะ
อืม เราก็ไม่รู้ตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบตอนนั้นรู้สึกเหมือนแบบโหแบบ เรายังอยู่กับเขามานานน่ะ มันถึงรู้สึกแบบเจ็บ
เจ็บอือฮึ
ตรงหัวใจอะค่ะ
ยังไง
ที่เราต้องเข้าเพราะว่าถ้าเราฝึกเองหรือเราจะไม่มีกำลัง
อือฮึ
มันเหมือนมันต้องมีครูมีโค้ชคอยช่วยเราที่ดึงจิตเราเวลาแบบอยู่ในคอร์สหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องอยู่ในคอร์สเพราะว่าคอร์สช่วยเราได้
อืม
เราต้องมีครูช่วยเราอะค่ะ
คือบางทีถ้าเราทำเองฝึกเองเราไม่สามารถดึงจิตหรือว่าดึงความรู้สึกของเราขึ้นมาได้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะมันเหมือนถ้าเราไม่ถูกฝึกหรือเราไม่มีคอร์สช่วย มันเหมือนแบบเราใช้ชีวิตมาอีกแบบหนึ่ง
อืม
ในอดีตแล้วมันเหมือนแบบมันทำให้เรารู้สึกว่า มันดึงเราไว้ แล้วพอเรามาอยู่กับครูกับโค้ชต้องลงเรียนอยู่กับเพื่อนๆมันช่วยเรา แล้วก็ จากที่เราฝึกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราเห็นจากในอดีตของเรากับณปัจจุบันมันต่างกันนะคะครั้งแรกจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรครั้งแรกจะเหมือนแบบมันต้องใช้ความฝืนความพยายามเยอะ
ค่ะ อืม โอเค อืม
แต่พอเราแบบว่าอยู่ เรียนมาเรื่อยๆฝึกมาเรื่อยๆเราจะรู้สึกถึงแบบ ว่าเราได้รับ ความรู้สึกมันแตกต่างกัน
อืม
เพราะรู้สึกว่าเวลาเราใช้ชีวิตอะมันไหลไปกับสถานการณ์
อืมโอเค
แล้วเราต้องกลับมา ต
อืม้
องมีครูมีโค้ชแล้วก็ต้องมีคอร์สช่วย
อืม
เรารู้เลยว่าโอ้โหแบบถ้าเราไม่มีคอร์สช่วย <laughs> เราไป ตามสถานการณ์
ไปกับสถานการณ์โดนดึงโดนลากไปแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
อืมแล้ว
กับการใช้ชีวิตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้ ต้องขอบคุณตัวเองที่กล้าเลือกแล้วก็กล้าลงทุนให้กับตัวเอง
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกเราไม่ฝึก เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะ ชีวิตเราจะเป็นยังไง
อืม
แล้วก็เราก็ไม่รู้วิธีการที่จะดึงตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึก เอามือขึ้นมาจับหัวใจ โอเค เรารู้สึกถึงเด็กคนนั้น ที่เขาอยู่กับเรามาแล้วเราก็ลืมเขาจนวันนี้เขากลับมาอยู่กับเราอีกครั้งหนึ่ง ลองบอกความรู้สึกหรือบอกอะไรก็ได้กับเขาตอนนี้ที่เราอยากพูด
รู้สึก มั่นใจแล้วก็รู้สึกว่า รักเขา
เรียกชื่อสิ
รักปุ้ยนะ ปุ้ยฉันรักเธอนะ ความรู้สึกมันไม่ได้อยู่คนเดียวอะ
อืม
ความรู้สึก มันเต็มอิ่ม
ต่างจากตอนเดินเข้ามาครั้งแรกยังไง
ตอนแรกเดินเข้ามามันมีความเหมือนเรากลัวอะไรบางอย่าง ค่ะ
จนตอนนี้เราสัมผัสใจตัวเองสัมผัสความรู้สึกข้างในของเรา เป็นยังไง
รู้สึกรักรู้สึกว่า มั่นใจมันต่างจากตอนที่เดินมาตอนแรกมากค่ะ ตอนแรกเดินเข้ามามีความกลัวด้วย มีความกังวล แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบ มันไม่กลัวอะไร
มันหายไปหมดแล้วใช่ไหม
มันหายไป
ขอบคุณตัวเอง
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะปุ้ย
ไปสู่ความมีอิสระ ไปสู่ทุกสิ่งที่ปุ้ยปรารถนาที่ปุ้ยต้องการ มันไปได้อีก ทะลุไปได้อีก ทะลุขีดจำกัดไปได้อีก ทะลุทุกขีดจำกัดที่ปุ้ยมีได้อีก พุ่งมันออกไปทะยานมันออกไปทะยานมันออกไปทะยานมันออกไป พุ่งทะยานมันออกไปเลยออกไปให้อิสระอิสระอิสระในแบบที่ปุ้ยอยากเป็น อิสระในแบบที่ปุ้ยอยากเป็นน่ะที่ปุ้ยอยากเป็นน่ะอิสระอิสระอิสระที่สุดอิสระที่สุดอิสระ อิสระอิสระเหมือนที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนอิสระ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  อิสระที่สุด อิสระอิสระ หายใจหายใจเข้าไปให้เต็มปอดเลย เต็มปอดเลย ว้าว อิสระ เต็มปอด อิสระ ยืนอย่างสนุกสนานร่าเริงที่สุด ยืนอย่างสนุกสนานร่าเริงที่สุด อย่าลืมขอคุณหมอกระดิกน้องทำไมที่คุณปุ้ย สวัสดีคุณแม่ที่คุณปุ้ย
โอ้โหดีมากค่ะ ได้รับเยอะเลย ตั้งแต่ healing มาตรงนี้ก็ได้อีก ขอบคุณค่ะ